หลังจากพ่อใหญ่สาย หดน้ำหมักแล้วพี่น้องพ่อใหญ่สายก็เลยบัดนี้ก็รดน้ำให้พี่น้องรดน้ำ อ่าสวัสดีทักทายเด้อคลิปนี้ก็ต่อหลังจากพ่อใหญ่สายใส่ เอ่อ หดน้ำหมักแล้วพี่น้องหดน้ำปุ๋ยครับพี่น้อง อันนี้พ่อใหญ่สายก็มารดน้ำ ใส่สายยางครับพี่น้องใส่สายยางรดน้ำหดมันซุ่มครับซุ่มพอประมาณก่อนพี่น้องซุ่มพุ่นละครับเปียกพุ่นละแล้วบัดนั้นพ่อใหญ่สายก็เปิดสปริงเกอร์ใส่บัดนี้ หลังจากมันซุ่มมันเปียกเต็มที่แล้วพี่น้อง ช่วงนี้ก็ต้องราดซะก่อน หดซะก่อนนะพี่น้องเด้อหดซะก่อนเด้อพี่น้องเด้อนี่พี่น้องนี่วิถีชีวิต เออชีวิตเกษตรกรเด้อพี่น้องเด้อชีวิตบ้านๆ อยู่น้ำหัวน้ำสวนเออ สวนไผ่เด้อพี่น้องสวนไผ่พ่อใหญ่สายก็ รดน้ำครับรดน้ำบูมบำรุงหน่อไม้ไผ่เลี้ยงครับพี่น้อง เออจริงๆแล้วเพิ่นว่าหน่อไผ่เลี้ยงสามฤดูล่ะพี่น้องแต่มันบ่ใช่ครับพี่น้อง เออเพราะว่าพ่อใหญ่สายคันว่าสามฤดูบ่แม่นคงจะเป็นสองฤดูพี่น้อง หน้าแล้งกับหน้าฝนครับพี่น้องมันออก แต่หน้าหนาวนี่บ่ออกพี่น้องช่วง หลังจากตุลาแล้วครับพี่น้องเออช่วงกันยายังมีครับพี่น้องตุลาพฤศจิกาธันวามกรานี่พี่น้องหนาวๆนี่ครับบ่ออกครับพี่น้อง บ่ออกเลยครับพี่น้องนี่ พ่อใหญ่สายเคยเฮ็ดครับเคยเฮ็ดเคยใส่ปุ๋ยใส่ฝุ่น รดน้ำปกตินี่แหละครับพี่น้องแต่บ่ออกเลยครับ กินปุ๋ยไปซื่อๆครับพี่น้อง เขียวพอเลี้ยง ลำต้นไว้แล้วครับพี่น้อง เออพ่อใหญ่สายก็เลย เอ่อมาเฮ็ด ใส่ฝุ่นช่วงกลางเดือนกุมภาครับพี่น้อง เอ่อช่วงวันที่ เอ่อยี่สิบกุมภาครับพี่น้องประมาณสิบ สิบเก้ายี่สิบแล้วพี่น้องอันนี้พ่อใหญ่สายก็รดน้ำ เอ่อใส่ฝุ่นใส่ปุ๋ยแล้วก็รดน้ำครับพี่น้องรดน้ำไว้แล้วก็ นี่แหละพี่น้องอันนี้เขาปลูก หน่อไม้ไผ่ประโยชน์เด้อพี่น้องเด้อได้กินได้ขายครับพี่น้อง เออผู้ใดคันอยากปลูกก็ปลูกโลดครับพี่น้องปลูกไผ่ เฮา มีหลายก็ขายครับพี่น้องคันมัน เอ่อช่วงหน่อไม้ป่าออกมาป่นแดมานำมาแล้วก็เฮาก็บ่ขายเฮาก็เฮ็ด อัดเฮ็ดหน่อไม้ถุงหน่อไม้ดองหน่อไม้ส้มไว้พี่น้องเก็บไว้กินโดนเอาไว้ฝากไว้ต้อน พี่ฝากน้องฝากลูกฝากหลานครับพี่น้องเพิ่นมาเยี่ยมมายามก็เอาให้กันกิน เป็นของฝากของต้อนนี่ครับเนาะส่งไปกู้ลูกกรุงเทพกรุงไทยก็ได้ครับพี่น้องหน่อไม้เฮาเก็บไว้เด้ เฮาบ่ต้องได้ยากครับพี่น้องเพราะว่าบ่ได้ไปหาเด้ บ่ต้องไปหาหน่อไม้ป่าครับพี่น้องปลูกเก้ากอสิบกอนี่ก็ ถ้ามันน้อยก็เขาเขาจะว่าออกเบิดแรงเบิดปีครับพี่น้องเขาจะว่าแต่ว่ามันหลายแดนี่ก็ มันก็สำคัญคือน้ำเด้อพี่น้องเด้อคันน้ำบ่ดีก็บ่ออกคือว่าล่ะ คันน้ำดีแต่ว่าเป็นหน้าหนาวนี่บ่ออกอีกพี่น้อง คุณยายสายก็ ประมาณนี้แหละครับพี่น้องอยู่น้ำหัวน้ำสวนนี่แหละ วิถีชีวิต เออ รดน้ำ นี่แหละพี่น้องพ่อใหญ่สายก็ได้นี่เปิดสปริงเกอร์ใส่แบบนี้พี่น้องเปิดใส่เลยครับหลังจากรดน้ำแล้ว รดน้ำแล้วก็ต้องเปิดใส่ให้มันชุ่มเพื่อพี่น้องดิเปิดสปริงเกอร์ใส่เลยพี่น้องเด้อ เพื่อว่าอีกเดือนหนึ่งพี่น้องเดือนเศษๆครับพี่น้องก็ออกครับออกหน่อครับพี่น้อง ออกหน่อให้ได้กินให้ได้ขายเลยพี่น้องเด้อ นั่นแหละครับพ่อใหญ่สายกะ สาระ เอ่อชีวิตบ้านๆนำชีวิตเจ้าของเนี่ยครับ คลิปนี้ก็มีแค่นี้แหละครับผมสวัสดีครับ